สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ ก็วันนี้เป็นของคุณลุงใจดีนะครับ ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับแนวทางแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่อง ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็คลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลาเช่นเคยนะครับ มาเที่ยวออกกำลังกายเหมือนเดิม ที่สวนบางกระเจ้านะครับเนาะ สวนบางกระเจ้า ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเดิม ถ้าชอบค่อยจัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ ก็วันนี้เป็นของคุณลุงใจดีนะครับ คุณลุงใจดี ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีนะครับเป็นแนวทาง แนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ ก็ดูงวดที่แล้วนะครับเนาะที่คุณลุงใจดีให้มา งวดวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะครับ บนล่างนะครับ วิ่งเจ็ดรองห้า บนล่างวิ่งเจ็ดรองห้า ก็เข้าที่ห้านะครับเนาะ เข้าตัวรองเต็มๆเลย ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า สามคู่นะครับเนาะ เข้าชุดรอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า เน้นเลยนะครับ เน้นที่ห้าศูนย์กับห้าเก้า สามคู่นี้นี้เน้นให้สองคู่ก็เข้าห้าเก้าเต็มๆนะครับเนาะ เข้าเป็นตัวกลับนะครับ บนนะครับเนาะ บนเขาออกสามเก้าห้านะครับ ตัวเน้นๆเลย ขีดเส้นใต้ให้ตรงๆนะครับเนาะ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆเลย ก็ใครตามคุณลุงใจดีก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครเป็น เอฟ ซี คุณลุงใจดี วิ่งเจ็ดรองห้าแม่นมากนะครับเนาะ คุณลุงใจดีถึงจับคู่ไม่เข้านะครับ เลขวิ่งก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับเนาะ คุณลุงใจดี สังเกตมาหลายรอบนะครับเนาะ แม่นมากๆ เซียนเลขวิ่งคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเนาะ ให้วิ่งเจ็ดรองห้า จะเด่นที่เจ็ดนะครับ คุณลุงใจดี เจ็ดจับคู่ให้สี่คู่เลยนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า นะครับ จับให้สี่คู่ แต่ว่าไปออกชุดรองนะครับเนาะ ชุดรองจับคู่ให้เลขให้ห้า รองที่ห้า ห้าศูนย์ ห้าเก้า นะครับ เต็มๆเลย ก็วันนี้คุณลุงใจดีให้มาแล้วนะครับ ใครชอบจัดไปเลยนะครับเนาะ ของคุณลุงใจดี ก็ขอบคุณคุณลุงใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เดินทาง ทางแบ่งปันนะครับเนาะ ก็ใครสะดวกจดจดไว้นะครับสำหรับแนวทางคุณลุงใจดี ใครสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ขึ้นในแคปทุกคลิปนะครับ พยายามฟังให้จบนะครับเนาะ บางคนก็อาจจะบอกว่า มีแต่อ่านให้ฟังอย่างเดียวไม่ขึ้นใบโพยให้เลยบางคนก็บอกนะครับเนาะ บางคนฟังไม่จบนะครับเนาะรีบ ก็ใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็น ลุงให้แคปทุกคลิปนะครับ ของวันนี้นะครับบนล่างนะครับคุณลุงใจดี วิ่งห้ารองหกนะครับ ห้ามาอีกแล้วนะครับเนาะ วิ่งห้ารองหก ก็สำหรับคนสะดวกจดจดไม่ทันก็ผมขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปจดเลยนะครับสำหรับคนสะดวกจด ส่วนคนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะแต่แนะนำให้คนที่สะดวกแคปมากกว่า ประมาณนี้นะครับเนาะ เผื่อคุณลุงคุณป้าฟังอยู่แคปไม่เป็นนะครับเนาะ อย่าลุ้นกับลูกกับหลานสะดวกจดมากกว่าก็ตามนี้นะครับขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปจดได้เลย บนล่างนะครับวิ่งห้ารองหกงวดที่แล้ววิ่งเจ็ดรองห้านะครับ วันนี้วิ่งห้ารองหกบนล่างนะครับ จับคู่ให้ ถ้าห้ามานะครับ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปดนะครับ แล้วก็ถ้าหกมาก็ หกสอง หกสาม แล้วก็สามแปดอีกคู่หนึ่งนะครับเนาะ คุณลุงใจดีจับคู่ให้เจ็ดคู่ทุก ทุกงวดนะครับเนาะสังเกตมาเจ็ดคู่เน้นให้สามมั่งสี่มั่งแล้วแต่คุณลุงใจดีจะชอบนะครับเนาะ เที่ยวนี้เน้นให้ห้าคู่เลยนะครับเนาะ เจ็ดคู่เน้นให้ห้าเลย ตัวเน้นคุณลุงใจดีเน้นให้ห้าคู่ขีดเส้นใต้ให้แดงๆนะครับนะครับเนาะหลักห้าก็คือ ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าสาม ห้าหก ห้าแปดนะครับขีดเส้นใต้ให้แดงๆ ก็ก็หกสามกับสามแปดอีกคู่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ดูที่งวดนี้จะเป็นยังไงครับงวดที่แล้วออกตัวชุดรองนะครับ ทีนี้จะออกชุดรองหรือชุด เด่นก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ของคุณลุงใจดี เน้นให้สามเน้นให้ห้าคู่นะครับห้าสาม ห้าหก ห้าแปด หกสามแล้วก็สามแปดนะครับ ถ้าใครไม่ชอบที่คุณลุงใจดีจับคู่ให้นะครับ จับตาไปที่เลขวิ่งนะครับเนาะ คุณลุงใจดีวิ่งพลาดน้อยมากนะครับห้ากับหก จัดไปเลยนะครับเนาะใครมีดีๆเด็ดๆได้มาจากไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะทำเองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เอามาประกบได้เลยนะครับ มีลุ้นแน่นอนนะครับเนาะ งวดที่แล้วคุณลุงใจดีจับคู่ไม่เข้า แต่ก็เข้าจับคู่เข้าทั้ง ทั้งเลขจับคู่นะครับทั้งเลขวิ่งนะครับเนาะพูดผิด วิ่งห้า เข้าห้าเก้าตัวเน้นนะครับเนาะห้าเก้าเก้าห้าตัวกลับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับทางคุณลุงใจดีงวดนี้ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกเจ็ดตรงกับวันศุกร์อีกแล้วนะครับ วันศุกร์อีกแล้วเดือนนี้มียี่สิบเก้าวันนะครับเนาะ ตรงกับวันศุกร์ ศุกร์อีกแล้วใครมีดีๆเด็ดๆศุกร์เด่นโน้นเด่นนี่ก็จับมาใส่ได้เลยนะครับเนาะวันศุกร์บางคนมีตำราวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเนาะ จับใส่ได้เลย หรือว่าถ้าชอบอย่างที่คุณลุงใจดีจัดให้ก็จัดไปเลยนะครับเนาะถ้าเชื่อมั่นในตัวคุณลุงใจดีนะครับเนาะ คุณลุงใจดีแม่นมากนะครับเนาะแม่นมาก งวดที่หนึ่งมีนาคมนี้หวยสัญจรนะครับหวยสัญจร ฝ่าสัญจรไปด้วยกันนะครับเนาะ ฝ่าสัญจรที่สงขลาภาคใต้นะครับเนาะถ้าจะไม่ผิด ภาคใต้บ้านเรา ฝ่าสัญจรไปให้ได้นะครับเนาะ เราไม่มีสูตรสัญจรครับเนาะคุณลุงใจดีบอกไม่สนนะครับสัญจรก็ต้องคิดได้อย่างนี้ก็เอาอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับคุณลุงใจดีบอก สัญจรก็เปลี่ยนตัวเลขไม่ได้นะครับก็ต้องเอาตัวเลขนี้เหมือนเดิม ก็ใครมีข้อมูลอย่างอื่นก็จัดหาเอานะครับประมาณนี้ ก็ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะ ซื้ออะไรก็ไม่ถูกกับเขาวันนี้ก็ให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ ปลดล็อกให้ได้ บางคนไม่ถูกหวยข้ามปีเลยบอกปีนี้ปีหกเจ็ดก็ปลดล็อกให้ได้นะครับ ถูกหวยรวยเงินเอาคืนกับเขานะครับเนาะเอาคืนเลย โดยส่วนตัวผมก็ชอบนะครับของ คุณลุงใจดีครับเนาะชอบอยู่หลายคู่นะครับเนาะชอบหลายคู่อยู่ เลขสวยนะครับเนาะเลขสวย แค่นี้นะครับเนาะครบถ้วนหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใครเป็นคอเซียนคนใครเป็น เอฟ ซี คุณลุงใจดีก็จัดไปเลยลอตเตอรี่ลงแผงก็จัดได้เลยครับเนาะแต่ทางบ่าวสารคามยังไม่จัดนะครับลอตเตอรี่ยังไม่ลงแผงเลย พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบครับเนาะทางบ่าวสารคามลงช้านิดนึงถ้าลงเมื่อไหร่ก็บ่าวสารคามก็เตรียมจัดนะครับ ก็ น่าจะวันสองวันนะครับเนาะแถวบ้านบ่าวสารคามยังไม่ลง ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ